บิ๊นท์ สิรีธร แนะวิธีใช้ฟ้าทะลายโจรสู้โควิด สิบเก้า หลังเรียนจบเภสัชกรโดยตรง บิ๊นท์ สิรีธร เภสัชกรสาวสวยดีกรีมิสอินเตอร์เนชั่นแนล สองพันสิบเก้า และอดีตนางสาวไทยได้ทำคลิปแนะวิธีการยาฟ้าทะลายโจรแบบไหนถึงถูกวิธีใน TikTok โดยเธอแนะนำว่าปริ้นเห็นรีวิวใน TikTok เยอะมากเกี่ยวกับฟ้าทะลายโจรในการรักษาโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งหลายๆอย่างเนี่ยปริ้นว่ามันอาจจะทำให้เกิดอันตรายกับคนที่ใช้ได้ ก็เลยรวบรวมข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ โดยแหล่งอ้างอิงหลักของปริ้นมาจากคณะเภสัชมหิดล ก่อนอื่นนะคะ ในภาพก็คือฟ้าทะลายโจรค่ะ ซึ่งมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ เรียกว่าเป็นพืชที่เราโฟกัสในการรักษาโควิดนั้นไม่ใช่สิ่งนี้ค่ะ สิ่งนั้นคือแอนโดกราโฟไรต์นะคะ ซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์สำคัญ เวลาเราอ่านฉลากหลังขวดบรรจุพวกฟ้าทะลายโจรเนี่ย เราต้องมองหา ถ้าเกิดว่าหน้าบรรจุไหนไม่มีเขียนถึงเนี่ย ไม่แนะนำให้ใช้นะคะ แล้วใช้รักษาโควิด สิบเก้า ได้จริงไหม ใช้ป้องกันได้จริงหรือเปล่า ในส่วนของการป้องกันนะคะ ยังไม่มีข้อมูลออกมาอย่างมีนัยสำคัญ แต่ว่ามันสามารถป้องกันโควิด สิบเก้า ได้ ถ้าเกิดพูดง่ายๆเลยก็คือตอนนี้มันยังไม่ได้บอกได้นะว่ามันสามารถป้องกันโควิด สิบเก้า ได้ แต่เรื่องการรักษามีค่ะ แล้วก็ออกเป็นประกาศจริงจังด้วยฟ้าทะลายโจรในปัจจุบันนะคะ ใช้ได้สองกรณีหลักๆค่ะ กรณีแรกคือผู้ที่ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ทุกกรณีไม่ว่าจะมีอาการ หรือมีอาการน้อย ไม่มีอาการ หรือว่าผู้ที่รอรถพยาบาลไปส่งคือสามารถใช้ได้เลยนะคะ ส่วนกรณีที่สองก็คือกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงได้สัมผัสกับผู้ป่วยติดเชื้อมานั่นเอง โดยทั้งสองกลุ่มนะคะ มีขนาดยาที่ใช้เหมือนกันค่ะ ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมต่อวัน หมายความว่ายังไงคะ เราจะใช้ หกสิบ มิลลิกรัมเช้า หกสิบ มิลลิกรัมกลางวัน แล้วก็ หกสิบ มิลลิกรัมเย็นค่ะ ซึ่ง หกสิบ มิลลิกรัมนี้หมายถึงแอนโดกราโฟไซต์นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ฟ้าทะลายโจรที่ยี่ห้อหนึ่งเขียนว่าแอนโดกราโฟไซต์ สิบสอง มิลลิกรัมต่อเม็ด เราต้องกิน ห้า เม็ด เพื่อให้ได้แอนโดกราโฟไซต์ หกสิบ มิลลิกรัมถูกไหม หมายความว่าเราต้องกิน ห้า เม็ดเช้า ห้า เม็ดกลางวัน แล้วก็ ห้า เม็ดเย็นค่ะ